กดแชร์กัน สวัสดีครับแฟนคลับของตลาดโรงเกลือวังสาธมุงกาญจนบุรีที่อยู่ทางบ้านครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ แบบนี้นะครับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้ฮะฆ่าโควิดให้ตายไปข้างหนึ่งถ้าโควิดไม่ตายเราก็ตายก่อนโควิดนะฮะทั้งน้ำมันแพงทั้งของกินแพงทุกอย่างแพงหมดครับ แต่มาที่นี่มีแต่ของดีและของถูก ที่สำคัญครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ มาที่นี่ มาตรการการเฝ้าระวังการแพร่กระจายของไวรัสโควิด -19 ของตลาดโรงเกลือวังสาธมุงกาญจนบุรี เราได้รับมาตรฐานชาพัฒจาก กระทรวงการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราเทียบเท่ากับโรงแรม ระดับ 5 ดาวนะครับนะฮะ ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดกาญจนบุรี ตลาดสดซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ convenience store ต่างๆครับ มีที่นี่ที่เดียวครับที่รับมาตรฐานชาพัฒนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความใส่ใจในเรื่องราวของสุขอนามัยสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน พร้อมทั้งผู้มีอุปการะคุณที่เดินทางเข้าสู่ตลาดโรงเกลือกาญจนบุรี มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ท่านมาถึงปุ๊บท่านต้องปิดแมสนะครับล้างมือวัดอุณหภูมินะฮะ สแกนไทยชนะให้จุดคัดกรองให้เรียบร้อย เข้ามาภายในตลาดนะครับ ก็จะมีทุกรายก็จะมีเรื่องราวของแอลกอฮอล์ให้ท่านล้างมืออยู่มากกว่า 100 จุดทั่วทั้งตลาดนะครับ เพราะนั้นนี่หนึ่งมาตรการในการเฝ้าระวังการแพร่กระจายของไวรัสโควิด -19 ท่านมาที่นี่สบายใจได้เรื่องความปลอดภัย วันนี้พาทุกท่านมาดูของถูกที่นี่เราไม่เคยขายของแพงฮะนะเพราะขายต้องขอพยางแรงขายแพงไม่เป็น เราขายเป็นแต่ของถูกเท่านั้น ไปที่ไหนมีแต่คนบ่นของแพงน้ำมันแพงไอ้นั่นแพงนี่แพงมาที่นี่มีแต่ของดีและของถูกนะครับ เพราะนั้นก็ เดี๋ยวเราพาทุกท่านมาดูวันนี้เรามาเปิดกลุ่เสื้อผ้าครับนะฮะ10 บาทนะฮะมาเลือกกันไปนะครับนะฮะวันนี้ ต้องบอกย้ำนะฮะนี่คือเสื้อผ้ามือสองนะครับ แต่ขอโทษคุณภาพโคตรดีนะฮะ10 บาทนะครับ นี่นะครับ เยอะแยะเลย ให้ท่านเลือกกันไปครับนะฮะมาดู เราจะหาว่าคุยนะครับ10 บาทสภาพนางฟ้านะครับ แบบนี้นะฮะ10 บาทเท่านั้นมีที่นี่ที่เดียว นะครับ นี่ครับนางฟ้าหรือเปล่าไม่รู้ สนใจไหมครับวันนี้ครับแล้วมาอยู่ตรงมาครับ ขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะเขาเรียกแกบ เนี่ยฮะ10 บาทครับยี่ห้อนี้นะฮะ10 บาทนะนี่อยู่ในกองครับไปเลือกเอาครับนะฮะ สนอกสนใจก็เลือกกันไปนะครับ นะฮะ โอ้อันนี้โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรควายนะอ๋อคาบินคายนะครับแม่เรียกผิด จะบอกไม่เอาย้ำ10 บาทเท่านั้นนะครับก็มาเลือกเอานะครับ ผมก็หยิบมาดูนะครับไม่รู้ว่ามันมีแบรนด์ นี่ก็แบรนด์นะครับเนี่ยนะครับ นี่แบรนด์แถมขอโทษห้อยป้ายมาด้วยครับนะฮะ อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นมือสองนะครับเสื้อผ้ามือสองนะครับแต่บางตัวก็เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะครับที่ นำเข้ามาตกสต็อกจากเมืองนอกนะครับส่งมาเมืองไทยอ่ะพาไปก่อนสวยๆแบบนี้เลือกดูครับท่านผู้ชมครับ มาลูกค้ามาช่วยกันเลือก โอ้ นี่ครับ นี่ก็แบรนด์ครับนะฮะ10 บาทแบรนด์นะครับ ต้องดูว่าใครชอบ อันนี้สไตล์ผมคงใส่ไม่ได้นะฮะอันนี้ สไตล์นี้นะครับก็มีสำหรับวัยรุ่นนะฮะที่ชอบ นะครับ อันนี้เปิดง่ายหน่อยฮะเปิดข้าง มีซิปข้าง ประมาณนี้นะครับ ซิปข้างนะครับ ซิปข้างซิปข้างก็คุณภาพดีนะฮะที่สำคัญ10 บาท 10 บาทเท่านั้นนะฮะตรงนี้นะครับ นะฮะ10 บาทครับ เอา ทิ้งไว้ก่อน นะฮะ แบบนี้นะครับ สินค้าดีมีแบรนด์นะครับของนำเข้าทุกตัวนะครับเราเปิดกระสอบกันอยู่บ่อยๆนะครับก็มาเลือกกันนะครับนะฮะท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในเรื่องราวของเสื้อผ้ามือสองขอโทษนะฮะ ก็เกือบทั้งตัวเหมือนกันฮะมือสองเหมือนกันนะฮะเสื้อก็มือสองครับกางเกงก็มือสองนะฮะเข็มขัดก็มือสองเหมือนกันนะฮะก็ประมาณนี้ครับนะเราถือว่าเราอยู่ใน การค้าการขายระบบเสื้อผ้ามือสองก็ต้องใส่มือสองเพราะนั้นเราก็บอกให้ท่านดูครับว่าอันนี้มันเป็นของดีของดีมีคุณภาพนะครับทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะให้ท่านเลือกเอาเพราะนั้นเรื่องราวของความถูกอกถูกใจความชอบต้อง มาเลือกที่นี่หรือติดตามทางหน้าเพจของ เสื้อมือสอง by Back Shop นะครับนะเสื้อมือสอง by Back Shop นะครับนะอันนี้พาท่านชมตัวละ10 บาทก่อนนะฮะเดี๋ยวจะพาท่านไปดูอีกดูนะ ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ10 บาท ก็อาจจะมีรอยนิดหน่อยอย่างแบบประมาณนี้ครับก็ซักออกนะครับก็ไปซักนิดนึงนะฮะ แต่เราไม่ซักครับเรายักขายเลยนะครับ ขอโทษอันนี้ก็แบรนด์นะฮะนี่แบรนด์ นะฮะนี่เสื้อแบรนด์นะครับ10 บาทนะครับเพราะนั้น หาซื้อได้ที่นี่ครับตลาดโรงเกลือวังสารมุงกาญจนบุรีนะฮะติดลานจอดรถนะครับนะติดลานจอดรถด้านหลังนะครับอันนี้นะฮะนี่ ท่านที่นั่นไม่ทันก็สแกนเข้าไปดูได้นะครับสแกนไลน์ได้เลยแล้วทักสอบถามกันได้นะครับที่สำคัญกดไลค์กดแชร์ในเพจของตลาดโรงเกลือวังสารมุ่งกาญจนบุรีหรือที่ เพจของเสื้อมือสอง by Back Shop นะครับอันนี้ยี่ห้อแกบนะฮะยี่ห้อแกบอันนี้ใหม่เอี่ยมนะ 2,000 เยนใช่ไหมฮะ 2,000 เยนใช่ไหมอันนี้ประมาณนี้นะครับ นะฮะสินค้าที่เป็นสินค้าที่มีแบรนด์นะครับนะฮะ เราพยายามหยิบมาให้ท่านดูนะครับเราไม่ได้เลือกนะฮะหยิบมาให้ดูว่าความสวยงาม ของเสื้อผ้าแต่ละตัวแต่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พาท่านชมเรื่องของ10 บาทก่อนที่จะไปที่มากกว่า10 บาทนะครับเนี่ย มีเยอะแยะให้ท่านเลือกครับ นะเชิญครับนะนี่ท่านดู ท่านผู้ชมที่ดูครับนะฮะอันนี้ นี่นะครับ กระโปรงนะครับอันนี้เป็นผ้ากำมะหยี่อย่างดี นะครับเนี่ยนะครับ นะฮะ ผ้าใหม่นะครับ นะการตัดเย็บดีมากที่สำคัญคือ สวยนะครับที่สำคัญคือไม่แพง นะฮะอันนี้คือเสื้อผ้ามือสอง by Back Shop นะครับติดลานจอดรถด้านหลังก็ตรงห้างกระจก ร้านชุดในห้องกระจกนี่แหละครับนะฮะอันนี้ก็นี่มือสองหมดเลยนะครับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านครับ นะฮะท่านผู้ชมดูนะครับ ผ้าดีนะครับ นะฮะ อันนี้มา สวยงามนะครับ มีกระโปรงกระเป๋าพยายามเลือกกระเป๋าพยายามดูด้วยนะเพื่อมีเงินยงเงินเยนเงินดอลลาร์อะไรซุกๆอยู่นะครับนะฮะนี่คือเสื้อผ้ามือสองหมดนะท่านดูว่าอันนี้คือเราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ เสื้อผ้าเราคัดเรารีดให้ท่านดูแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นของคุณหนูคุณน้องนะครับ เอี้ยมนะครับนะฮะสำหรับเด็ก นะครับน่ารักน่ารักก็มีแบรนด์ทั้งหมดนะครับอ่ะเมื่อกี้10 บาทใช่ไหมฮะมาดู20เดี๋ยวจะว่าแหมชุดหนึ่งเสื้อกางเกงชุดหนึ่ง30 บาทนี่ท่านผู้ชมที่ทางบ้านครับนี่20 บาท นะ20 บาทแบบนี้นะครับนี่20 บาทแบบนี้ อันนี้นะฮะแต่ไซส์ใหญ่นิดนึงนะฮะ20 บาทนะครับ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านอย่ารอช้าสนอกสนใจชอบก็มา อันนี้ก็ประเภทสไตล์ผ้าโซล่อนคนทำงาน นะครับ20 บาทนะฮะไปรีดเรียบกริบไม่มีใครรู้ครับไม่มีใครเปิดดูครับว่า ยี่ห้ออะไรหรือว่าราคา ขนาดไหนนะครับอันนี้20 บาทนะครับทุกท่านก็พาท่านชมทั้งราวนะฮะนี่นะครับ มีหลายสีหลายแบบนี่ ท่านชมว่า20 บาทครับ นะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรฮะมันเลอะนิดนึงก็ไปซักก็ออกนะครับนะฮะ ท่านผู้ชมอยู่มานี่20 บาทเท่านั้นนะครับ ของดีมีแบรนด์ถูกดีมีจริงที่นี่ครับตลาดโรงเกลือวังสารเมืองกาญจนบุรีนะฮะเรานี้20 บาทมีให้ท่านดูมากมายเลย นะฮะทั้งราวนี่นะครับ มีหลายขนาดหลายไซส์หรือแหม สีนี้จ้าบหน่อยนะฮะ นะครับสีนี้นะครับ ก็20 บาทอีกครับนะครับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านครับนะฮะก็ชื่นชอบชื่นอกชื่นใจถูกอกถูกใจก็แวะเวียนกันเข้ามา ท่านผู้ชมจะมาอันนี้บางมากผ้านะครับ เนี่ยฮะ แบรนด์หรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะแต่ผมรู้ว่ามันผ้ามันบางมันเบามากครับ นะอันนี้มันเบามากจริงๆแล้วก็เหมาะ สำหรับช่วงหน้าร้อนนะครับก็ใส่สบายๆ นะครับ มีอีกนะฮะ ข้างในนี่อีกนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้เจ็บกว่าครับ อันนี้สีเจ็บกว่าครับ นะฮะ แม่ ใส่ไม่ได้ถ้าผมใส่ได้โดนะทีเนี้ย นะครับอ่ะเนี่ย นี่ท่านผู้ชมอยู่บ้านครับนะฮะอันนี้คือ20 บาท ถูก ไม่อยากจะ ก็ไม่รู้บอกว่าไงว่าทำไมถึง20 บาทนะครับพอดูมันก็ดีหมดนะฮะ นี่ก็กริบก็กริบแล้วนะครับ20 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบเสื้อผ้ามือสองวันนี้พาให้ท่านมาดู ร้านเสื้อผ้าเสื้อมือสอง by Back Shop นะฮะดูให้จุใจเลยเพราะว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงการเปิดร้านใหม่นะครับที่สำคัญตลาดโรงเกลือวังสารเมืองกาญจนบุรีไม่มีร้านเดียวนะครับมีร้านเสื้อผ้ามือสองหลายร้านนะครับแต่ว่าก็มาเลือกดูกันได้ครับมาดูทางนี้เอานี้เอาตรงนี้หน่อยไหมฮะอันนี้สำหรับคนทำงาน นะครับก็มีหลายราคานะครับนะให้ท่านเลือกเอาเลือกดูนะครับ นะฮะท่านชื่นชอบก็มาเลือกดูครับนะฮะ นะครับแบบนี้ทรงประมาณนี้นะครับ นะแบบนี้นะครับนี่พอรีดแล้วก็จะสวยๆประมาณนี้นะครับ นะรีดแล้วก็จะสวยๆประมาณนี้นะครับ นะฮะ ดูสีดำทั้งที่ทำงานหน่อย นะครับ นะอันนี้เลอะนิดนึง อันนี้แต่ผ้าโอ้โหผ้ามันเบามากผ้ามันผิวมากเลยนะครับ นะฮะ
พี่มีไซส์ใหญ่อันนี้ไหม
นะครับเสื้อ ที่เลือกดูได้เลยครับเลือกได้เลยครับเพราะว่ามันมาของมึงเพิ่งมามันคละไซส์มาครับ เลือกดูได้เลยครับ นะฮะมาอันนี้พามาช่องนี้หน่อยช่องนี้หน่อยนี่กระโปรงครับนี่ฮะอันนี้เป็นผ้าสักการะแต่อัน นี้เขาเรียกผ้ามือหนึ่งนะครับ ผ้ามือหนึ่งนะครับ เปี้ยเลยครับนะฮะสวยทุกตัว นะฮะพวกชื่นชอบเป็นสาวสกอตใช่ไหมฮะไม่ใช่สาวสกอยนะฮะสาวสกอตนะครับ นะแบบนี้นะครับ มีสั้นมียาวอันนี้สั้นนะครับนะฮะแต่ไม่เสมอหูนะฮะ อันนี้สั้นไม่เสมอหูนะครับ แต่อันนี้อาจจะเสมอไหมฮะ อันนี้นะครับ เป็นกระโปรงนะฮะอันนี้ แหม สำหรับวัยรุ่นวัยจ้าบนะฮะสำหรับผมใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนยาวหน่อย นะครับอันนี้โซนยาวนิดนึง นะครับก็ถูกอกถูกใจก็เลือกกันไปครับนะฮะ2 ตัว 150นะครับ ผมก็ต้องดูราคาด้วยนะครับนะฮะอันนี้
พี่คะ
สำหรับคน
ลองสวมได้ไหมอ่ะ
ทำงาน ได้ครับได้ครับเอาเด็กๆดูลูกค้าแล้ว เด็กๆลูกค้าคนหนึ่งแล้ว ลูกค้าดูลูกค้าหน่อยแล้วไปหาลูกค้าหน่อย
นี่เลยนะ
นี่นะฮะดูดิครับผู้ชมจะเรียงบ้านครับ2 ตัว 150นะครับ ก็ถูกๆแบบนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นโซนยาวเลย มาเนี่ยอันนี้จะเป็นยาวนะครับ ก็ให้ท่านดูนะฮะภาพให้ท่านดูนะครับ ดูแบบดูสไตล์นะครับ ชื่นอกชื่นใจถูกอกถูกใจก็จัดกันไปนะครับ59 บาทนี้ตัวหนึ่งนะครับ2 ตัว 100นะครับ มี2 ตัว 150 50 2 ตัว 100นะครับตัวละ10 บาท20 บาท โอ้เศรษฐกิจแบบนี้ครับเสื้อผ้าแบบนี้ราคาแบบนี้ครับ นะฮะก็ต้องจัดกันหน่อยหนึ่งนะครับ แบบนี้นะฮะโอ้โหถูกดีมีจริงที่นี่ครับตลาดโรงเกลือวังสารมุกกาญจนบุรีในเรื่องราวของมาตรฐานการ ป้องกันนะครับไวรัสโควิด -19 เราได้รับชาพัฒเทียบเท่าโรงแรม5 ดาวครับนี่เอี้ยมคุณหนูคุณน้องเอี้ยมก็มีทั้งเด็กเด็กโตคนใหญ่นะครับ มีใหญ่แล้วก็ไม่ธรรมดามีใหญ่เบิ้มก็มีนะฮะ แล้วก็คนโตนะครับ เอี้ยม
ตัวหน้าอกมันติดไม่ได้
อันนี้กระโปรงนะฮะเป็นกระโปรงเอี้ยมนะครับ อันนี้เวลาไปฉี่ท้ายเรือไม่ต้องห่วงนะฮะสบายใจได้นะฮะไม่ต้องพะวงนะฮะฉี่ท้ายเรือได้เลยนะครับ อันนี้นะรุ่นนี้ สำหรับไปฉี่ท้ายเรือได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ครับไปท่านชมที่อยู่บ้านครับ เราพาท่านมาชม นะฮะที่เหลือ โอ้โหอันนี้ เมื่อกี้ส่วนใหญ่จะเป็นของสุภาพสตรีนะฮะอันนี้ก็เป็นของสุภาพบุรุษนะครับนะฮะ ถ้าท่านชื่นชอบในเรื่องราวของ เสื้อโปโลนะครับ ก็ มีให้ท่านเลือกมากมาย ผมพยายามจะดูตัวที่ผม ชอบหน่อยที่มัน จริงๆตัวนู้นสวยสุดนะฮะตัวลายฮะ แต่ก็มีเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วถึงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวไหนก็นะครับก็เป็นผ้าเนื้อดีทั้งหมดเพราะเป็นผ้านำเข้านะครับเป็นผ้ามือสองจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับก็มาเลือกดู นะครับในราคาที่ไม่แพง อะ ตัว39ไม่ใช่แล้ว39อ้าวท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านครับ ชมเราเองนะครับแบบนี้นะครับ นะฮะ นี่99 บาทครับแอโร่นะครับ สินค้าดีมีแบรนด์แอโร่นะครับก็มีหลายราคาให้เลือก39 49 59 2 ตัว 100 3 ตัว 100นะครับ ก็ท่านที่ชื่นชอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมที่บ้านครับมีแกบบ้าง มีแวนบ้างนะฮะก็มีปนๆกันไปก็แล้วแต่ท่านเลือกแล้วแต่ที่ชื่นชอบนะครับแล้วแต่สไตล์ของท่านนะครับนะฮะ นะครับแล้วแต่สไตล์ของท่านเลยนะครับ
กลัวติดหน้าอกไง ร้อน
ได้ไหมครับลูกค้า
ได้ค่ะ สวย
Wrangler นะฮะ Wrangler นะครับ
อะไรเนาะ
ก็ มาอีกตัวอันนี้ Adidas นะครับอันนี้โปโลฮะสีแดง ผมว่าอันนี้มันจะต้องโดนกับผมผมด้วยเนี่ยถูกแทงแดงเข้าไว้โปโลนะฮะแดงๆนะฮะ ก็ ท่านที่ชื่นชอบที่ทางบ้านครับก็แวะมานะครับอันนี้
ตัวเล็กเข้าใจได้
เป็นเสื้อ oversize นะครับสำหรับท่านสุภาพบุรุษจริงๆแล้ว เด็กวัยรุ่นนะฮะสาวๆวัยรุ่นเขาชอบเอาไปใส่พับแขนนะฮะ พับแขนแล้วก็ ใส่กับกางเกงทรงลุงนะฮะเดี๋ยวนี้ วัยรุ่นสมัยใหม่เป็นแบบนั้นนะครับก็ ท่านที่ชื่นชอบทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีแต่ที่สำคัญอันนี้คือมันเป็น oversize นะครับก็มาเลือกดูกันนะครับมาเลือกกันตามใจชอบนะฮะมีให้ท่านเลือกมากมายจนพอใจนะครับของเข้ามาเกือบทุกวันนะครับนะฮะเกือบทุกวันนะครับอันนี้สำหรับนี่คนตัวใหญ่เอ๊ะ คนตัวใหญ่กับคนตัวเล็กเอ๊ะยังไงอ๋อคนตัวใหญ่อะไรครับนะฮะก็เอวประมาณสัก40บวกนะครับ เรามีบริการท่านที่สำคัญคือผ้าเนื้อดีมากนะครับผ้าเนื้อดีมากเลยจริงๆนะครับนะฮะ เนี่ย นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผ้าแบรนด์เกือบทั้งหมดนะครับเป็นสินค้ามียี่ห้อเกือบทั้งหมดนะครับ นะฮะนะครับ นะครับนะฮะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ ชื่นชอบแบบนี้แวะกันมาที่นี่ครับตลาดโรงเกลือวังสาทมุกกาญจนบุรีเรามีของดีให้ท่านเลือกจนมากมายท่านจนท่านพอใจหรืออันนี้ แต่มันต้องประมาณ อันนี้ต้องประมาณสัก50 45 50นะเอวนะครับสำหรับคน big size นะครับ นะฮะก็แวะมาเลือกกันนะครับนะฮะท่านชื่นชอบในเรื่องราวของเสื้อผ้ามือสองนะครับก็มีให้ท่านเลือกจนคุณพอใจนะครับก็มีตั้งแต่10 บาทอย่างที่บอกนะครับมีให้ท่านเลือก10 บาท20 บาท30 บาท2ตัว100นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลือกกันไป นะครับนะฮะ นะครับให้ท่านดูครับนะฮะก็ให้ท่านเลือกจนพอใจนะครับตรงนั้นก็จะเป็นของ อันนี้อาจจะเป็นผู้สูงวัยนิดนึงนะฮะสำหรับผู้สูงวัยนิดนึงก็ตัวหนึ่ง39 บาท นะครับก็เลือกกันไปนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ตลาดเกลือวังสารมุกกาญจนบุรีเรามีสินค้ามากมายให้ท่านเลือกซื้อเลือกหานะครับนะในเรื่องราวของเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองนะแต่วันนี้เราพาท่านมาดูเสื้อผ้ามือสอง by Back Shop ติดลานจอดรถด้านหลังนะครับเนี่ยฮะท่านดู อันนี้คือเสื้อผ้ามือสองทั้งนั้นนะครับ สภาพดีแบบ สภาพนางฟ้านะครับก็มาเลือกกันนะครับเพราะนั้นก็ บางคนบอกว่าแหม สีถูกใจแบบถูกอกถูกใจแต่ไซส์ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ถ้าไปแก้ได้ก็ไปแก้กันนิดนิดนิดหน่อยนะครับนะฮะอันนี้นึงครับนะฮะชุดหนึ่งก็ประมาณเนี่ย เสื้อตัว35กระโปรงตัวละ99ชุด100 150 บาททั้งเสื้อทั้งเกงนะฮะ แต่นี่ขี่หลังเรือก็จะลำบากหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเมื่อกี้ขี่หลังเรือไม่ลำบากอันนี้ขี่หลังเรือลำบากนะครับ อันนี้ก็เสื้อนะก็ดูนะครับ แล้วก็คือขึ้นอยู่กับ คนใส่คนสวมใส่ก็มาจัดชุดจัดแบบกันอ่ะดูนะฮะอย่างนี้นะครับ เสื้อ99กางเกง99ชุดนึงไม่ถึง200นะครับชุด100กว่าบาทนะครับ ก็ สวยหล่อ ได้แล้วนะครับในยุคแบบนี้นะครับ อะไรก็แพงจากที่นี่มีแต่ของดีและของถูกเท่านั้น อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะครับ ในช่องเพจของตลาดโรงเกลือวังสารม่วงกาญจนบุรี รวมทั้งตามไปช่วยกันกดกระทืบไลค์ Subscribe กันที่ช่อง YouTube ของตลาดโรงเกลือด้วยนะครับ ในเรื่องราวดีแบบนี้ แล้วเราก็สัญญากับทุกท่านว่าเราจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้ มาเล่าสู่ให้ท่านฟังอยู่เป็นประจำนะครับ วันนี้เราพาท่านมาดู บรรยากาศของเสื้อผ้ามือสองนะครับ ข้างหลังนู้นก็กำลังคัดกันอยู่นะครับท่านสนใจก็แวะเวียนเข้ามานะครับ inbox เข้ามานะสอบถามเข้ามาครับ อย่าลืมนะครับทำเลทองเรามีให้ท่านเลือกหลายจุดถ้าหากท่านต้องการทำธุรกิจ ร่วมทุนร่วมค้าขายกับเราก็ยินดีนะครับสำหรับท่านที่มีต้นไม้อยู่ที่บ้านและอยากขายวันนี้เราเปิดด้านหน้า ลานจอดรถให้ท่านขายฟรีแบบไม่มีข้อแม้นะครับ ขายฟรีแบบไม่มีข้อแม้ในช่วงนี้นะครับนะฮะ เสาร์อาทิตย์ติดต่อเข้ามาได้ครับ โทรเลยครับ 0830646464 0830646464 เบอร์นี้เบอร์เดียวได้ทุกเรื่องของตลาดโรงเกลือวังสารทม่วงกาญจนบุรีที่นี่ที่เดียวไม่มีสาขาครับ